เรื่องศึกกัญชากันหน่อยจะบอกว่าศึกก็ไม่ใช่หรอกเขาก็น่าจะเข้าใจกันดีนะคะ วันนี้เนี่ยคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะให้สัมภาษณ์กรณีที่ภูมิใจไทยเนี่ยมาท้วงติงถึงการจัดสัมมนารับฟังความคิดเห็นที่จะนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดว่าไม่มีความรอบด้านเพราะนำแต่กลุ่มต้านมาร่วมเวทีคุณสมศักดิ์ก็บอกว่าไม่เป็นความจริงถ้าย้อนไป 16 พฤษภาคมที่ผ่านมากลุ่มที่คัดค้านการนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดก็มาให้ข้อมูลครบถ้วนกับตนแล้ว แล้วก็ล่าสุด 1 มิถุนายนที่ผ่านมาก็มีการจัดสัมมนาก็ไม่ได้มีการนัดหมายให้มาพร้อมกันเพราะเกรงว่าจะปะทะคารมกันแล้วจะฟังไม่รู้เรื่อง เมื่อถามว่าภูมิใจไทยติดใจเรื่องตัวเลขค่าใช้จ่ายที่อ้างว่าค่ารักษาผู้ป่วยจากกัญชาเพิ่มขึ้นจาก 3,000 ล้านเป็น 20,000 ล้านคุณสมศักดิ์บอกว่ามีข้อมูลที่ชัดเจนและยืนยันได้หรือไม่คุณสมศักดิ์บอกว่ามีและเป็นข้อมูลจากสถาบันทางราชการโดยมหาวิทยาลัยที่มีการทำวิเคราะห์ไว้นะคะนี่ก็เรียกว่าชี้แจงเหตุไม่เชิญกลุ่มต้านกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดร่วมเวทีฝั่งของคุณอนุทินวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะบอกว่าขออย่าเอากัญชาเป็นการเมืองนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะในฐานะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกรณีที่ลูกพรรคเนี่ยท้วงติงที่คุณสมศักดิ์เนี่ยจัดเสวนาการนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดนะคะ ก็ถามว่าเรื่องนี้จะทำให้เกิดปัญหาภายในพรรคร่วมหรือเปล่าคุณอนุทินบอกว่าตนว่าถ้าเป็นปัญหาต้องรู้ว่าเป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนหรือไม่เพราะปัญหาพรรคเป็นเรื่องเล็กปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องใหญ่ ตอนนี้ตนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วสำคัญที่สุดคืออย่าเอากัญชาเป็นการเมืองแค่นั้น ส่วนมองว่าเป็นการดิสเครดิตหรือไม่ตนคิดว่าไม่เพราะพวกเราเป็นรัฐบาลด้วยกันถ้าดิสเครดิตกันเกินไปก็เท่ากับรัฐบาลดิสเครดิตกันจะมีประโยชน์อะไรนะคะ ทีนี้ในส่วนของเรื่องนี้เนี่ยก็เกือบจะดราม่าแต่ก็อาจจะยังไม่ดราม่าหรอกท่านผู้ชมนะก็เรียกว่า ตอบกันไปตอบกันมาแล้วกันอย่างคุณสุประชัยใจสมุทรเนี่ย เขาก็มีการโพสต์ Facebook บอกว่า อย่าเห็นคนผิดเป็นคนชอบเรื่องกัญชาหลังคลายล็อก ภูมิใจไทยเราพยายามออกพรบมาควบคุมแต่ใครหนอดึงเกมถ่วงเวลาคว่ำทิ้งพรบทั้งที่เคยเห็นชอบมาด้วยกันแต่พอใกล้เลือกตั้งกลับทำอีกอย่างมาวันนี้เขากลับมาเล่นบทพระเอกคนไทยต้องมองให้ออกอย่าเห็นคนผิดเป็นคนชอบโปรดมองที่มาที่ไปแล้วจะเห็นว่าใครจริง จังจริงใจมากกว่ากันประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเขาก็รายงานมีผู้สื่อข่าวรายงานว่าเดี๋ยว ก็คือย้อนกลับไปใช่ไหมคะตั้งแต่ปี 65 ในการประชุมสภาเนี่ยเขาพิจารณาร่างพรบกัญชากัญชงที่เสนอโดยคุณอนุทินนะคะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยตอนนั้นก็นั่งสาธารณสุขอยู่รัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะก็ประชุมลงมติรับหลักการด้วยคะแนน 373 ไม่รับหลักการ 7 งดออกเสียง 23 เสียงพร้อมให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา จำนวน 25 คน แบ่งเป็นครม. 5 คน สสรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้าน 20 คน แปรยติ 15 วันโดยใช้ร่างของคุณอนุทินกับคณะเป็นร่างหลักในการพิจารณาในวาระ 2 ต่อไปนะคะ โดยร่างกฎหมายข้างต้นก็ออกมาเพื่อควบคุมการใช้กัญชานี้ถ้าย้อนไปตั้งแต่ตอนนั้นนะ ตั้งแต่ปี 65 ทีนี้ฝั่งย้อนกลับไปเมื่อวานเนี่ยคุณตรีชฎาเองเนี่ยในฐานะโฆษกกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายการเมืองก็บอกว่า ตามที่คุณศุภชัยใจสมุทรเนี่ยที่ปรึกษารองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินเนี่ยออกมากล่าวหาคุณสมศักดิ์ใช่ไหมคะลักษณะเหมือนกับฟังความข้างเดียวจากกลุ่มองค์กรต่อต้านกัญชาเพื่อจะนำกัญชามาอยู่ในกลุ่มยาเสพติดไม่ฟังความเห็นราชการในกระทรวงสาธารณสุขนั้นคุณศุภชัยไม่ควรออกมาทำให้สังคมเข้าใจผิดเพราะความจริงคุณสมศักดิ์รับฟังความเห็นของทุกฝ่ายทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายคัดค้านเพราะการที่สังคมจะเดินได้ต้องฟังเสียงรอบด้านของประชาชนเรื่องการนำกัญชาไปจำหน่ายและใช้เพื่อการเศรษฐกิจและสันทนาเนี่ยโดยไม่ถือเป็นยาเสพติดที่ดำเนินการมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วเรื่องนี้ก็เป็นข้อขัดแย้งมาตลอดเนื่องจากมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในสภานะคะเรื่องของกัญชาก็ให้เขาคุยกันให้จบนะท่านผู้ชมนะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ